มันเป็นแผนคือปล่อยให้มันเข้าไปฟาร์มให้เราก่อนออกมาทีหัวร้อนเลย
วงยังจะเอามันอีกนะ
Twenty minutes later.
ตอนเนี้ยว่าอะไรมันจะมาเนี่ย
สักพักใหญ่ๆดูทรงยังไม่เห็น
ไอ้ตี้นู้นก็ลีลาเหลือเกินไม่มาสักที
Two days later.
คือฟาร์มเอาโล่เลยดีเนี่ยฮะโอโวเนี่ยออกมานะมึงของมึงเกลี้ยงแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียตกน้ำไม่ใช่ timing ผมตกน้ำไม่ขับรถผ่าน
เฮ้ยมันมาแล้วมันขับรถมาแล้วอ่ะ
มีปะไม่เห็นนะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูด้วย
ผมดูอยู่ไม่เห็นนะ
โอเค
อืม นอนก็เยอะแต่ทำไมยังง่วง
เปิดซิงเลือกสัตว์เลย
วันนี้ทำไมไม่ซ้อมกลางวันกันอะ
ไม่หรอก เพราะว่า พักผ่อนไม่กันไม่เพียงพอหรือว่าซ้อมกันหนักนี่แหละ
หรอก็เลยพักกันก่อนอ่ะนะ
หนักหนักไปก็ไม่เออก็หนักไปก็ไม่ดี ก็เดี๋ยวตอนตอนตอนคืนผมก็ฟ้องกันรอบดึก ค่ำ
呀，死了！
ที่แรกเป็นบ่ายค่ำดึกสามเวลา
อือหือ ผ่านเวลา
อืม แต่ผมอะยังไงก็ได้ ชิวๆผมบอกผมบอกแล้ว ผมซ้อมตอนไหนก็ได้เพราะผมเล่นตลอดเวลาอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะผมบอกแล้วว่าถ้าผมอะไม่พี่โก้เขาถามผมไงว่า เองว่าไงผมว่าผมบอกแล้วถ้าซ้อมมาผมซ้อมได้ตลอดแต่ถ้าถ้าถามส่วนรวมไง เพราะผมเล่นตลอดอยู่แล้วผมมันไม่มีปัญหา ก็เหมือนเนี่ยไม่ซ้อมผมก็มาเล่นแรงเนี่ยแบบดี
อืม
ไอ้เล่นผมก็เล่น
ทีมเยอะจัด อืมตรงไหนวะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเพิ่มไหม แต่ก็อยากเล่น พี่ผัดกันลงอ่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่ไหม ผัดผัดกันลงอยู่เหรอ
เออเออผัดกันลงใช่แต่เดี๋ยวก็ไม่ผัดละ
อ่ะแล้วพี่ดีไม่ได้ลงอ่ะผัดพี่ดีด้วย
ไม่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 เออผัดผัดพี่ด้วย
อ๋อโอเคอ๋อ
พี่จะไปคนดู
อ๋อเพราะว่าพี่จะเป็นคนดูมากกว่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่แต่เดี๋ยวก็ไม่ผัดแล้ว
สรุปแล้วใช่ปะ
ก็มันมันต้องสรุปภายในอาทิตย์นี้แล้ว
โอเค อืมงั้นวันไหนไป น่าน่าจะไม่ได้ไปละไปบ่อยแต่โดนกะว่าวันไหนไปแคมป์บนดัด เดี๋ยวเอาหอยแมงภู่ไปให้
Hello there.
ดูดูแล้วบ่อยไม่ได้แต่อร่อยจริง
เอ้ยเอ้ยมามาให้พี่ซ้ำเอาเอา
ผมยังติดใจเลยรอรอละฮะ
damage ซ้ำแม่งหน่อยดีกว่า ซ้ำมันยิงซ้ำมันกัน ไปไหนแล้ววะ
พี่ฟักไปเอา damage
เออ มา
ดักสะพานปะวะ ไม่น่าใช่แล้วไม่มี
ไม่น่า
เฮ้ยมีมีดักพี่มันดัก
มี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 
จอดรถตรงนี้แล้วเดินไปดีกว่าปะเดี๋ยวมันได้ยิน
อืมไปไปไป
Okay.
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีมันไปดักมันขับรถไปแล้วมันขับรถไป
มันมันขับไปว่ะพี่มันขับ มันขับไปนู่น
Enemies ahead!
เอ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็กลับมา
ผมมี flare gun ด้วยลูกหนึ่ง
ดักมันแทน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราดักแม่งแทน
อืมเดี๋ยวค่อยยิง อ่ะ ผังเดี๋ยวมีตี้หลังมาดักต่อย
ให้มันขับไปเลยว่ะ
อ้าว อารมณ์ไหนเนี่ยฮัลโหล อ๋อหรือว่ามันดักแล้วมันใจร้อนแบบไม่มาสักทีวะเดี๋ยวกูไปหามึงที่เมืองเลย
ช่างมัน เออเดี๋ยวเราดักมันต่อเลย
อ่ามันเป็นแผนคือปล่อยให้มันเข้าไปฟาร์มให้เราก่อนออกมาทีหัวร้อนเลย
วงยังจะเอามันอีก <laughs> แต่มันน่าจะกลับแล้วล่ะถ้าวงเป็นอย่างเงี้ยคนข้ามทางนี้เยอะด้วยวง
Okay. Twenty minutes later.
ตอนเนี้ยว่าอะไรมันจะมาเนี่ย
สักพักใหญ่ๆดูทรง
อืมถ้าไม่มาเนี่ย จะมีคนมาหาเราแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวมันก็มา
มาหาที่ปั๊มมาดิ
เดี๋ยวก็มีคนมา ไอเอ้ยเดี๋ยวมันก็มาไอ้นั่นอ่ะไอ้พวกที่ข้ามไป น่าจะฟาร์มอยู่มั้ง แต่มันจะเอาฟาร์มมาฟูลเลยมั้ง
ถ้าไม่เปิดใจโลเล่นเก่งไหมครับก็เก่งได้นะ เมื่อก่อนผมก็ไม่เปิดพี่ดีก็ไม่เปิดเก่งได้ไหมก็เก่งได้
เก่งได้แต่เวลาสเปรย์มันคุมยากแค่นั้นเอง
ใช่
แต่ถ้าหา timing ดีๆหรือว่าหามุมได้เปรียบอะสุดท้ายมันก็ได้ชนะอยู่ดีอะ
อืม เฮ้ย
ไม่ไม่อันนี้หลังบอทบอทน่าจะบอท
เฮ้ย
บอทปะวะ
บอท มันวาร์ปมา แต่คนเหลือเยอะดิ แรกผมก็ยังงงไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าเพราะ
คิดว่ามึงตลกกัน
ผมนึกว่า
มาจากเลยมุมนี้ แม่ตัวที่อยู่ในมือผมอ่ะเอ้ยเอ้ย
Enemies ahead!
มีรถกำลังขับมาทางนี้ด้านหลังเดี๋ยวดูให้ว่ามันมาเปล่า
ทางเราอ่ะ
เออมันมันมามันมา มามันมามันมา
โหนน
แล้วมันเข้าปั๊มมันเข้าปั๊มปะวะไม่ชัวร์เดี๋ยวดูให้
อ้าว เอาปาล์มก็เป็ดผมมาดิผมเนี่ยโดนเลยดิไอ้ตี้นู้นก็ลีลาเหลือเกินไม่มาสักที
ไม่เห็น ไม่เห็นนะยังไม่เห็นมันเข้าปั๊ม
ปีนสะพานแม่งเลย ผมปีนละผมปลอดภัยละ
มันไม่ได้เข้า
ปั๊มผมก็ยังไม่เห็น
เออมันไม่ได้เข้ามันไม่ได้เข้า
อืม
เฮ้ยเหี้ยเห็นใครแม่งว่ายน้ำอยู่วะ
Two days later.
คือฟาร์มเอาโล่เลยดิเนี่ยฮะนูโวเนี่ย เอาเรือขึ้นไมต้าพาวเวอร์แล้วมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนะดักไปเถอะยังไงก็ดักมาขนาดนี้แล้ว
อืม ไม่หมายถึงบนตี้มันอะ มันกะจะฟาร์มแบบ กะไม่ตายเลยดิเนี่ย ออกมานะมึงของมึงเกลี้ยงแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียตกน้ำ
โอ้โหรีบมาเลยบารีบมาให้ไวเลย
ไม่ใช่ timing ผมตกน้ำมันขับรถผ่าน
เฮ้ยมันมาแล้วมันขับรถมาแล้ว
ตายมันยังไม่ข้ามถนนเลยมาละโอ้ย
โดนแน่มาแล้ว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 เชียร์ละมันเห็นปะมันไม่น่าเห็นน่าจะแบบเอ้ยอะไรโผล่มาแค่นั้นแหละ
ไม่เห็นไม่เห็น เอานะ
อ่ะ
ตายตายมึงฟาร์มนานนัก เฮ้ย เล่นดี
จะบาได้คิวบ้างไหมนะ
ไม่ได้ดิ พี่ได้คนเดียวเลย
<laughs> เฮ้ยมีปักกี้มาปะไม่ใช่
ฟาร์มคิว ไม่มี
ฟาร์มโคตรนานไหนดูซิของฟูอย่าง
คือร้อนอ่ะเป็นผมผมก็ร้อนอ่ะฟาร์มขนาดนี้ ไม่ได้เล่น ไอคนฟาร์มอ่ะไม่ร้อนไอคนรอเริ่มร้อนร้อนเพราะเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
นานที่หาย แต่มันก็ไม่ได้ฟูขนาดนั้นนะ
อืม
ปะ ปรับ frame rate มันส่งผลครับมันส่งผลทำให้เครื่องร้อนแต่ว่ามันประสิทธิภาพในการเล่นมันดีขึ้น
ไปพี่
ยางแตกเหรอ
ไม่แตก เดี๋ยวเปลี่ยนรถเอา
อืม
รถเราเนี่ย พี่ขับเลยมีน้ำมันสองทางเดี๋ยวเติมให้
ได้
น่าจะบ้านระเบียง
อืม ใช่ใช่บ้านระเบียงตัวหนึ่ง อยู่ห้องเล็ก เอ้ยอยู่ห้องใหญ่ห้องใหญ่ พี่ไปทิมนะ
โอเค มาเดี๋ยวผมไปด้วยเลยถ้าตัวเดียว กดเอาบนรถ ผมเนี่ยนะ
พี่ป่าเข้าห้องเล็ก
อ่ะ เฮ้ย
โอ้สวยปาไม่เข้าอีก
ตาย
โอเค
เก็บเกาะแป๊บนึงมีเกาะหนึ่ง นั่นแหละ
แฟกันมาแฟกันมา
อืม อ่ะมาแล้วอด
<laughs> ไปเอาแฟกันได้นะบัส
อ่ะ ไม่เอาพี่ผมมีหมวกฟาร์มแล้ว
ไม่ใช่เรามาเล่นเรามาเจอประเทศอะไรวะเนี่ย เออแบบ
แบบไม่รู้แบบอิโนอิเนีย
เออ หรือว่าเรากดคู่วะ ไม่ดิมันมีสามคนนี่มันแค่สามสามคนอยู่
ใช่กดตี้กดตี้
เฮียคน
เฮ้ยมีคน
อ้ายกูตาย
ดึงได้ปะ
ดึงไม่ได้
อยู่บ้านระเบียงเหรอ
อ่าใช่
เอออ่ะแล้วพี่ไม่เอารถไปพี่วิ่งไปนู่น
อ่า ไอ้กอซิลล่าไอ้กอซิลล่า
<laughs> โอเค
บ้านนี้ก็มีแต่ตรงนี้ยิงโดนตรงนี้ยิงแต่บ้านระเบียงมี ตายสักที รู้สึกเปื่อยจัด
เฮ้ย แม่งเอ้ยมีคน โอ้ย สองทิศเลยแล้วบ้านระเบียงเก่าเรามีคนเข้า
อ๋อเหรอ โอ้โห
เนี่ย
ไม่น่ารีบตายเลย
เดี๋ยวจะเชื่อ ตั้งนานแม่งไม่เข้าเต็มเลย อ่ะมีคนวิ่งไปหาอีกอ่ะ โอ้โหแล้วบอทวิ่งมาหาตอนนี้
<laughs> ไม่เป็นไรวงเราวงเรา
เหลือเชื่อ
อะไรเดิม
ดึงไม่ได้ละ อ้าวมันจะขับไปดึงอีกเหรอวะเนี่ย
เชี่ยรักเพื่อนเกิน โอ้โหวงจบบ้าน เออ
โอ้โห
เหลือเหลือแค่บ้านนั้นละ เหลือบ้านใหญ่นั่นแหละ
เดี๋ยววัดอืม
ไอ้ตรงนี้เล่นได้นะตรงแถวเนี้ยที่ตาบาสขับรถมาเออ
เดี๋ยววัดก่อน เฮ้ยเฮียไม่น็อกกระสุนหมด
บาสบาสไอ้ตรงมาร์คส้มพี่อะที่บาสขับตามถนนมาเออเล่นได้
โอเคพี่
ใช่ป่าวะใช่ตรงถนนปะเนี่ยทางถนน
ได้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 
อืม
Watch out!
ไม่ได้วะพี่ถนนนอกวะ
ไม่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 ขับเลยไปหน่อยอะมันจะอยู่ในวงปะ จะดูก่อนเฮ้ยอยู่ในวงอ่ะบาสตรงนี้เลยมาร์คส้มนี่เลยอยู่ในวง
โอเค
Watch out!
ล่างเนินอยู่ในวง
ใช่ ใช่อยู่ในวง
Watch out!
อ่าเห็นละ กำประมงไม่ออก
เออมันมันบั๊กมันบั๊ก
อืม
บนเนินบนยอดนี้ก็อยู่ในวงบนยอดเนี้ย
ไม่ตรงที่ผม
เออ
ทำเนี่ยอยู่ในวง เออเออ เออยิงมา เฮ้ยเฮียกดผิด นี่ไง
นี่กอซิลล่าตี้เดียวกันนี่หว่า
ผมรอผมไม่ฟาร์มด้วยรอรอให้มันออกมาดึงอยู่จะเนี่ย ดูดิมันจะหลักเพื่อนไหม
มันน่าจะรักเอ้ย้
โอ
เยี่ยเพื่อนมันไม่รักเพื่อนเพื่อนแม่งก็
มันไม่หลักเพื่อนด้วย
โอ้โหวงยังจะจะไปจบบ้านมันอีกนะ
Enemies ahead!
นี่แหละลูกนี้แหละตาย
ไม่ถึง
โดน ถึง